สบายดีตอนสช้ของวันพฤหัสบดีมาเนี่ยพ้นบุตกเนาะแดดแต่สะสะแดดตั้งแต่หกโมงมาอัปเดตพักเนาะหลายวันเราได,ด้อัปเดตเด้ชดพักเนาะเพราะว่างานมันตายเดี๋ดเมื่อวานนี่ก็แดดเหมือนเมื่อวับุต,ตก,กนี่แก

เราใส่ผุนลงไปแป๊บเดียวหนึ่งไปดิพนลินมันก็นเลยงามแบบเต็มที่เลยตเละเลืออกเหลืองอันนี้มันเป็นผักเพลกระโพนอ,อ่นนันะไรทางนี้งห้งามใบโหระพาน,นี่นะปลูกแบบธรรมชาติเลย Politech một trăm linh cỡ được cho các trăm bốn mươi năm. Money sẽ các trăm linh cỡ tony hên kêu kêu. Những mục kênh nắng, kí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 nh nắng, ขอโทษมันไป้านอยเอามือบงขนนะคือึ้นบ่ได้มันน่ดะนน้ําเต็มนี่บ่าแค่นี้ดิสิมาให้บ่งของสิไว้ถ่ายๆนเนาะเบิ่งจบก็สิได้เห็นนี่แนวให้เบ่งดีใจขนาดส่วนันนี้ เนี่ยเปือ่อยเลยค่อยกับเขาใจว่าปลาปูมันเปื่ปอยจะเป็นยังเทียมบัวอันนี้เป็นง่ามนี่อันนี้ก็เทีมยมไทยเนาะกินหัวกินใบได้หดทำไมแปบบ๊บจับเนี่ยเพราะว่าบร่ได้ถือค่ะ นี่คือปักหงเดี๋ยว่อดเหยียบพุหม้กันดิฉันน้ำพักหมายนะเพราะว่าจับบทนัดเบิ่งต้นเห็นว่าแจมขนาด บายดีอีกรอบนึ่าตอนนี้แดดแหงต้นไม้ก็สิตายไปจ้ะก็มาเบิ่งต้นไม้อื่นๆเนาะว่ามันเป็นจังได๋แล้วใหญ่หรือยังเนาะหรือว่าตายหรือยังก็นี่กบรูไปเบิ่งกันเลยก็กมนะกมตาได้ยานเห็นนะอนด เจ้าเองให้เบิ้งคักๆนี่คือผักอนอนงายงามตอนนั้นบ่งมากินนะนี่ใบเฮียนมาบ่งมากินปัะเทศนี้เขาใส่ขี้ไก่กับเปลือกไข่แล้วก็ขี้เท้านะใส่ปุ๊บหายบง่งหายบะไรขาวอะไรยังอะไรอะไรยิกบอะไรยังาหายจ่อยนี่ นี่คือหอยมันกัดนี่หยอดมุกมุกเห็นไหมมันออกมาขางางหยอดมุกแหงง่าได้ผลดีว่าใส่ทางนี่มันออกทางๆางเต็มเลยเห็นไหม้างนี่เขียวงาอลุ่มนี่ งามแพงขนาดขันปุ๋ยเองด้วสซอนสลับสิก้อยสร้างเอร็จเสนอมักพริกเขามันแดดเนาะนีะน่มักแตงแต่ว่าเก็บกินไรหน่อยเลยได้ดะแต่มันบ่ใหญ่แล้วมันเป็นสิ่งศีกดิ์สิทธิ์อลันนาล้านคาแรนต์เขาห้าปุ๋ยธรรมชาติเนาะมันก็สีใบใหญ่เสนอหนี้นี่ปักหอมนี่เขากินใบเนาะเขาซื้อมาตลาดเขากินใบแล้วเขาก็ปาดเอาแต่ใบแล้วกั ชวนต้นกับหางมันเนี่ยทีเรือประมาณคอหนึ่งอะ่ะก็มาเสียบเสียบเสีดินเนาะนกระปงนี่ผมได้เอามาจากเบียได้นี่จากต้นที่เขาซื้อตั้งแต่ตลาดเป็นเซยได้สามต้นนี่ที่เรือตายเนาะนี่ผักหอมกระเท็ดชินิมาแตงแตงก็ได้กินหลายหน่วยเติบข่มอยู่ดีกว่าปลูกทิมๆเนาะ ต้นงดที่แล้วเอาปลูกถิ่มๆนิดต้นออกงามงามแต่ว่าบม,าามาไดบนนได้กินหมากเพราะหมากเลยเลยหมได้กินอันนี้ได้กินชองสมากก็โอเคแหละได้กินนี่แน่นอนได้กินมะเขือก็เริ่มชุดใหมนะ่้น่ะใบโหระพาส่วนในนี่ถ้ามันแก่สิกเก็บไว้นี่มะเขือชุดนี้สีดกเลยนั่นนึงเนาะเพราะว่าออกมามาชุดที่ได้ออกที่มันออกหมดแล้วเบิดแล้วอันนี้งดหมนะ่เนาะ วัวเจิงไข่เหยยกรเริ่มเบิดแล้วมะเขือต้นมะเขือเริ่มออกใหม่เบิดทุกอันเลยว่าถึกฝนนั่นเอมันกะเรยง,งามันแดดนะล้วกะสีพระเอกของเรื่องมันนี่กะสีห้เบิงบุหัวสีแดดส่องกับบูหนอนี่ งานไม่สอาหมาคนเห็นรอใครคนได้ที่แบบว่าแบบมีคนว่าฮะนะแบบว่าปลูกเป็นดอกบ่มากดอกกระปุกทังสี่จะได้เป็นกรบ,บ่มากดอกคอนว่าบัาวเงาหนี่งหมากเางาประมาณเขิงศอกอ่ะใกล้ศอกเขิงเอ๊ะแมนปะวะเขิงศอกหรือใกล้เขงิองอก ใกล้คึ่งใกล้โฉมเนี่ยเกือบแค้นหนึ่งอะประมาณแปดหมากแต่ก็พุ่นทั้งเงกําลังหมากเนาะดกๆเด้เบเรมีแค่นี้เด้เนี่ยดอกก่อนหมากทุกขอเลยแต่ว่ามันว่าท่านไงนะแต่นี่8แปดหมากนี่ก็ซาแบบมันใหญ่เนี่ยตามตากับกิน อิมอีเด้อน่ไมีแปดหมาเนาะง่าม,มาลิเหรอสอ,อนนี่แหี่ยปูกเป็นเฉยตะเลันสิบอเป็นขอเพียงแสดงว่าส <c oughs> ิมีคนมีซีมือเนาะเฮ้ยอย่า <c oughs> งติงกับกับเป็นทำยังี้ยนี่กบุกแกจ้ะเื่อเนี่ยมันเป็นเป็น,เปนจเฉย เจกสีได้แนวจ็กบอกเนาะมันมันบอกแกนะแบบว่า้ขายแบบมันบอกรวมสมบูรณ์นะมากมาแบบราคาที่เคยเอ่ยมาแกเด้บอกแกันกบะโูงเนาะเดี๋ยวว่าแล้วี่ส่งไปทำเมลมันเป็นแบบประมาณนี้มันสิกต็กแนวอยู่เพราะมันสิบป่งอยู่บนเนาะรอมันตัวหลายเดือนเลยเลยรอมันแกในนี้บ้างบอกแกเอาในลองไปบ้ามันกระเเห็นขึ้นมานะ องคทีดำๆเนี่ยไปหวานบ่เบอร์บ่บบเห็นมันป่งรูอป่ะยังไงบ่หูเนาะนี่ประมาณนี้เลยแหละนี่นเอก็สมาร์ทอัปเดตปักถั่วให้เบิง่งถั่วเอ็ดพักผัวปลูกเป็นเนาะถ้าดินมันสมบูรณ์ถ้าบำรุงมันยังดีเห็นมาเนี่ยสิใส่อันนี้เศษพักเศษนี้เศษของที่เฮากินเศษต้นไม้ที่เฮาตัดออกแล้วก็มาใส่ บำรุงอย่างดีเนาะมันก็หมากดกแตกง,งามน่าเสียดายแต่ไมหน้อยพว่าพื้นที่้ันบมดลายกัปลูกสิทั้งมันกระด้ประมาณน,นี้นะเนาะโอเคเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สิลงเหตุงานแล้วเราหมดเวลาเหตุงานแล้วขอตัวอำลาพระจากกับหมักถั่วงามๆของขอยกไปแล้วสบายดี